เออออย เราลืมไปว่าเรามีเรื่องจะเล่าให้แกฟังด้วย
จริงเหรอ
อืม คือเรารู้แล้วนะ ว่าเจนอะไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา แล้วเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครทำ ก็แกไง แกเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา
เฮ้ย แกพูดอะไรอ่ะ เราไม่ได้ทำ
เหรอ งั้นไม่เป็นไรเว้ย เรายังมีอีกเรื่อง เราไปรู้มาว่า ปีก่อนน่ะ ก็แกนั่นแหละ ที่ปลอมเป็นพี่สไปซ์ ทำให้พี่เขาถูกแทงแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ เราก็ยังไปเยี่ยมพี่เขาด้วยกันอยู่เลยนี่ ใช่ปะ แล้วเรามีอีกเรื่องหนึ่งนะเว้ยออย ที่เราไปรู้มา แกบอกว่า แกเป็นคนต่างจังหวัดใช่ปะ ใช้ชีวิตคนเดียวในกรุงเทพ แกบอกว่าแกเหงาที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว จริงๆแล้วบ้านแกเป็นร้านขายยาไม่ใช่หรอ แล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วย ตลกดีเนาะ ไม่รู้ว่าแกบ้า หรือว่าเรากันแน่ที่โง่ เชื่อคำโกหกได้ลงอ่ะ แกโกหกทำไมวะ ตอบดิ
เฮ้ยปัง
ตอบมาดิวะ
เฮ้ยปังเฮ้ยปัง เป็นบ้าอะไรวะ